ไม่ว่าท้องฟ้าจะสูงสักแค่ไหนจับมือฉันไว้ให้แน่นที่สุด ตราบใดที่รักยังเดินต่อไปไม่หยุด สองเราจะเดินต่อไปด้วยกัน ต่อให้คลื่นลมจะโถม คัดครับ ไป พูดความรู้สึกเลยนะ ครับผม 5 4 3 2ร้องเพลงไม่ไหวครับ ก็ อยากจะขอบคุณ ทุกคน ที่ หลายปีแล้วก็ ยังอยู่แล้วก็ไม่ทิ้งกันนะครับ ก็ดีใจมากๆที่ ทุกคนรักผม ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ อยากจะให้เดินต่อไปด้วยกันครับ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไร ผมก็จะตั้งใจทำงานแล้วครับแล้วก็ พัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ มอบผลงานดีๆให้กับทุกคน ให้ทุกคนมีความสุขครับแล้วก็ขอบคุณ ที่อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนจริงๆเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปครับ